โอเค อุ้ยลืมถอดแมสสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตัดชุดนิสิตจุฬากันค่ะทุกคน คือไม่ถึงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็เพิ่งได้ผลมหาลัยไปนะคะ ก็คือเราติดนิเทศจุฬานั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เท่าที่ไปถามรุ่นพี่ทุกคนมาหรือว่าเพื่อนๆที่ติดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รู้มาว่าร้านที่ชื่อว่าร้านนิสิตเนี่ยคือก็จะเป็นร้านที่แบบเขา recommend กันมานะเพราะเขาบอกว่าเป็นกระโปรงที่แบบดีแบบไม่ต้องรีดเลยตลอด สี่ ปีมันสามารถใช้ชีวิตอยู่คงกระพันได้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครเอารถมานะคะ แนะนำให้จอดที่จามสแควร์ก่อน แล้วก็ค่อยเดินไปร้านนิสิตอะมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับวัดหัวลำโพงพอดีนะคะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดินกันไปเลย เดี๋ยวเราจะทำเป็น transition ไปโผล่หน้าร้าน ไปแล้วนะคะทุกคนหนึ่งสองสาม และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเข้ามาตรงหลังร้านทุกคน คือถ้าสมมติว่าใครมาช่วงเนี้ยแล้วแบบหน้าร้านมันปิดอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะเมื่อกี้เราก็ตกใจมากเหมือนกันค่ะ โอเคถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เย้
อ่ะอันนี้ก็คือราคานะคะ ถ่ายมาให้ดู ร้านก็จะเล็กๆรกๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่ใช่ร้านประจำของเขาเนอะเขาบอกว่าเขากำลังทำร้านใหม่อยู่นะคะ อันนี้ก็เข้าไปเปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นตัวแรกเลยเป็น oversize แบบสาวนิเทศเต็มตัวเลยนะคะ ซึ่งเฟยรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดูนะคะ เป็นรัดขึ้นมาหน่อยค่ะ หมุนช่วยแม่เป็นหนึ่งทีนะคะตะแนวได้เวลาเสียทรัพย์แล้วนะคะ ให้ทายว่าเท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 เฉลย ติ้ง นี่คือค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ แพงมากทุกคน <laughs> หอบกันมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จไปจามจุรีสแควร์ต่อนะคะ ขึ้นมาชั้นบนสุดก็จะเป็นร้านสหกรณ์จุฬาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น section ที่เราจะต้องมาซื้อเข็มขัดกระดุมตุ้งติ้งใดๆเอ่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ครบทุกอย่าง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านไปลองชุดให้ดูกันค่ะ เย้
คนคือทุกคนเข้าใจไหมว่าแบบพอเห็นตัวเองแบบได้ใส่ชุดแบบนิสิตอะมันรู้สึกแบบมึงคือแบบ <laughs> มันรู้สึกโตแบบบอกว่า มันรู้สึกโตแบบบอกไม่ถูกอะทุกคนนึกออกไหมมันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนน้องหญิงโกสเนตเธอฉันดูโตมาทุกคนค่ะอันนี้ก็คือเป็นกระโปรงสีดำนะคือถ้าแบบในนี้มันมองเห็นชัดไหมอะเออคือแบบสีดำมันจะเป็นสีของนิเทศนะคะแล้วก็เสื้ออันนี้ที่เฟซใส่อยู่อะอันนี้เป็น oversize แบบเป็น oversize แบบไม่ oversize ใหญ่มากอะเป็น oversize ไซส์เล็กทุกคนนึกออกไหมเพราะว่าจริงๆแล้วตามกฎของนิเทศนะคะเด็กปีหนึ่งจะต้องใส่เป็นแบบ oversize นิดนึงนะคะแล้วนี้เราก็ทำการแบบว่าติดเข็มติดกระดุมใดๆเรียบร้อยมันก็จะประมาณนี้นะทุกคนจริงๆอะเฟซซื้อมาสามชุดเลยนะคะซึ่งตัวเสื้อสามตัวก็คือสามแบบไม่ซ้ำกันเลยซึ่งแบบทุกคนก็บอกว่าซื้อมาเยอะเกินเพราะว่าจริงๆแล้วความจริงก็คือแบบไม่น่าจะได้ใส่หรอก <laughs> น่าจะใส่ไปเว้ยไปโรงเรียนอะไรอย่างงี้แต่ว่าเอ้ยหมายถึงว่าใส่ไปมหาลัยแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันคือด้วยความตื่นเต้นนะคะเราก็ซื้อมาก่อนค่ะ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีของจุฬาที่แบบใส่กันทุกคณะนะ เป็นสีกรมแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดแค่ไหน ไม่รู้ทำไมแต่เฟย์รู้สึกว่าเฟย์ชอบสีกรมมากกว่าทุกคน คือแบบมันจะรู้สึกได้เลยว่าสีกรมอะน้ำหนักของกระโปรงมันจะมากกว่าสีดำนะ เพราะฉะนั้นมันจะทิ้งตัวสวยกว่าพลีทมันก็จะแบบสวยกว่าแบบไม่รู้ดิไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่รู้สึกว่าแบบเออถูกอกถูกใจกับสีกรมมากนะ ซึ่งเท่าที่ถามถามพี่เขามานะก็คือแบบว่าจริงๆแล้วมันก็ใส่สีไหนไปเรียนก็ได้แหละแบบไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่เอาที่ตามแบบถูกกฎจริงๆอะก็คือสีดำค่ะอ่ะสำหรับการพาไปตัดชุดนิสิตในวันนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงหมาเฟดสู้กันอยู่หรือเปล่าคะ เด็กๆทำอะไรกันอยู่อะ ไม่ โอเค เข้าเรื่องก่อนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็หวังว่าจะเป็น guideline ให้สำหรับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปได้นะคะ หรือไม่ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ไปตัดชุดกันนะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือไม่ต้องซื้อมาขนาดสามชุดแบบเฟย์นะคะ เพราะว่าอันนี้คือซื้อเพราะความตื่นเต้นล้วนๆเลย แล้วก็ถ้าใครอยู่นิเทศอะยังไม่จำเป็นต้องไปซื้อตุ้งติ้งมานะคะ ที่มันห้อยตรงนี้เพราะว่าคือเขาบอกว่านิเทศก็ไม่ไม่ต้องห้อยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละแต่เราซื้อมาหมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> อย่างละสองด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตอนเปิดเทอมจริงเนี่ยจะได้ใส่มากน้อยแค่ไหนนะคะ พี่ๆเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็คือใส่ไปสอบอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มันแบบต้อง formal formal หน่อยอะไรอย่างนี้ <coughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ จริงๆมันมีอีกหลายร้านเลยนะ แต่ว่าร้านที่เฟยไปมาก็คือร้านนิสิตนี่แหละค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือมีใครแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการเห็นเฟยได้ใส่ชุดนิสิต สักทีนะคะ สักทีค่ะสำหรับใครที่ตามมาก็จะรู้ว่าเฟยเป็นเด็กซิ่วนะคะ โอเค ก็ไปก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เริ่มเหงื่อออกแล้วค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ทุกคนค่ะใส่ไปไม่ถึงห้านาทีนะคะ เหงื่อออกหลังแล้วค่ะทุกคนคือแบบเนื้อผ้ามันก็ได้ประมาณนี้เนาะหรือว่าเฟยเป็นคนเหงื่อออกง่ายเองก็ไม่รู้อ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าที่ร้านเขาจะมีอันนี้ให้นะคะ เป็นเย็บกระเป๋าให้ฟรีเขาก็จะถามเราว่าจะให้เย็บเพิ่มหรือเปล่าซึ่งเฟยก็ให้เย็บเพิ่มทุกอันเลยนะคะโอเคไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายนี่